อันนี้อิ่ม
อิ่มแล้ว
ยัง
กินหลายๆพ่อแม่พี่น้อง159 บาทกินไปประมาณ300กว่าบาทนี่ล่ะ กินจนพุงกางเบิด ย่านอ้วนแห้งก็เลยไม่อยากกินหลายอีกกินซ้ำนี่กับพ่อแล้วเนาะ แล้วก็บ่อ้วนละล่ะกินอย่างกับบ่อ้วนบ่ค่อยอ้วนจักเทื่อ มาดูสภาพการทานกันนะคะ ฉันบ่เอิ้นว่าการกินดอกเอิ้นว่าการแดก อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ โอ้เมื่อกี้มันอิ่มแล้วนะ
เย็นไม่ต้องตอแหลได้ไหมเอาท่าปกติ
นั่นแหละค่ะถ้าคน
อันนี้ลูกสาวค่ะ จะเป็นสาวหรือว่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ สิเป็นสาวหรือสิเป็นบ่าวกับบ่ฮู้ในอนาคตเบิ่งสภาพแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะกระทะก็เริ่มไหม้แล้วนะคะเติมถ่านไป2 รอบ ก็ยังกินกันไม่หยุด กำลังกินไอศครีมอย่างอร่อยอร่อย อีเอ็มสารแหน่ตลอดเลย อีนี้ทุกช็อตเลยอ่ะ เบิ้งแม่พี่น้อง1 2 3 4 5 6 7ค่ะ ดูสภาพการแดกเอ้ยการทานค่ะ นี่ค่ะน้ำจิ้ม
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหมคะน้องเอม
อร่อยอยู่
หน้ามึงไม่น่าอร่อยนะอีดอก หน้ามึงแดกอะไรก็อร่อยหมดอ่ะ
คนสวยจริงก็อย่างเงี้ยละค่ะ
สวยได้อีก
สวยได้อีก
กินน้ำเขากับท่านพี่น้องใส่ตะเกียบบ่เป็น เขี่ยขีบก็เขาก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ยขีบแล้วก็ล้นขีบแล้วก็ล้น แต่ซ่อมเป็นเหรอ ก็บ่เครียดดอกเพียงแล้วตังโมให้ดังสินนึงกินตังโมให้พี่น้องเบิ่งก็เป็นตาแซ่บ
มันจะแซ่บ
ที่เฮ็ดหน้าจังซี่ว่าแม่นหยังนะคะ เบาหวาน
มันตอนแหลมันนะเขาถ่ายรูปไอ้นี่โอ้โหรีบกินพอเขาหยุดถ่ายนี่แดงไม่ลง
มัน
เพราะกินแล้วเราก็ต้องเซตดาบตาม ใส่อีนี่คนเดียวก็ตอแหลเกิน 100% แล้วอะ คนอย่างมาดอกท่องใดใจกูแท้ ดูหน้าใกล้ๆเลยค่ะนี่นะคะ
ป้าไม่คนมันเลยนะ
เดี๋ยวไปแต่งด้วยนะคะ
ตอนนี้เริ่มแดกยาคุมแล้วค่ะ เริ่มอยากจะมีนมอีกแล้วเดี๋ยวก็อยากมีนมเดี๋ยวอยากไม่มีนมไม่รู้อะไรของมันนะชีวิตกับมันไม่ถูก เออสวยสวย สภาพแต่งตัวเหมือน ผู้ชายจะไปอะไรสักอย่างนึงเนี่ย
ไปก่อสร้าง
ไปก่อสร้างค่ะ
เอ้ยว่าลูกสาวถ้าลูกสาวกำลังแสบสั่งมันเถอะ นี่ค่ะ ดูสภาพการกินของพังพวยแล้ว พังพวยเป็นคนเรียบร้อยค่ะ
เออ
ทานไม่เลอะจานเลยไม่อะไรเลย
เอาก็มัวแต่ดัดจริตไงก็เลยไม่ได้เลย
เป็นผู้ดี เป็นผู้ดีนิดนึง
เอ็มไม่ได้
เดี๋ยวเขาว่าเอา
ก็มัวแต่ดัดจริตไงก็เลยไม่เหลือจาน
มุ้ยเลยแหละจริตนี่อย่างนี้แหละค่ะ ดูสิคะ
ลูกสาวบอกว่ามัวแต่ดัดจริตอยู่ก็เลยแดกไม่ทันเขา
ดูสิคะดูคนสวยก็กินอย่างนี้นะคะ
ค่ะพี่น้อง
ไม่ใช่กินอย่างนี้
ไหนคะ นี่เหรอคะ
ไม่ใช่กินอย่างนี้ค่ะเนี่ยแหละค่ะกินอย่างนี้ค่ะ
นั่นเรียกว่า
เลิศสุด
คนสวยกินใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะนี่มัน
แถวบ้านพี่เรียกสแต็กนะคะน่ะแดกห่าเลยค่ะ
ได้ อันนี้ผักกาดกระหล่ำนะ
ค่ะ
จะรู้ว่าพระอาจารย์กระลำ
ก่อนค่ะ
อีดอกทำงานในครัวเหมือนทำกับข้าวให้จับกลางกินยังไงก็ไม่รู้
อันนี้
รู้สึกว่าการเด็ดผักไม่ผ่านมากเลย
หั่นค่ะ อันนี้มันต้องเด็ดนะคะ จุ่มเลยค่ะ
กูแดกอยู่
ไม่ต้องเด็ดค่ะ แล้วนั่นก็กินกลับมากินใหม่เหมือนเดิมได้ค่ะ
ดูดีค่ะ แดกให้กูดูสิคะ
อันนี้นะคะ
อย่าแดกจากนั้นสิแดกทั้งอันเหมือนมึงเอาลงน่ะ แดกหมดเลย โอเค พี่น้องว่างๆเดี๋ยวจะมาถ่ายมาให้ดูว่าอีนี่มันบ้าแล้วมันเปิ่นขนาดไหน เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะคะ
คนสวยก็อย่างนี้แหละค่ะคนสวยต้องอย่างนี้นะคะ
สำหรับคืนนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ดูซิมันยังพูดอีกขนาดกล้องไม่ได้หันหน้าไปทางมันมันก็ยังพูดอีก
อ๋อค่ะ
โอเคค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวแค่นี้ก่อน
แต่ก็ต้องมีคนอยากเลย
เดี๋ยวจบท้ายด้วยกระทะนะคะ มันจะทำให้ฟิลเลอร์ดิฉันที่จมูกดิฉันหายไป
นี่เสียงดัง
ฉีดสองรอบไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาเลย เพราะว่า
แน่ใจเหรอคะหน้า
กินหมูกระทะ
โดดเด่นกัน
แน่ใจเหรอคะ
ลูกสาวถามว่าแน่ใจเหรอคะหน้า เอ็ม
หน้านางฟ้าก็อย่างนี้แหละค่ะ
นี่หน้ากูไม่ใช่กระทะอย่างมึง
เปรียบเทียบเหมือนกันค่ะ
หน้าเหมือนกันไหมคะกระทะกับหน้ามัน แต่ดิฉันว่ากระทะสวยกว่าหน้ามันเยอะเลยค่ะ
อ๋อคิว